วิธีสังเกตว่าน้องหมาของคุณแพ้อาหารหรือเปล่านะ น้องหมาก็เหมือนคนนั่นแหละค่ะ บางตัวก็มีอาการแพ้อาหารได้ แต่จะรู้ได้ยังไงว่าน้องหมาของเราแพ้อาหาร และถ้าแพ้แล้วต้องทำยังไงกันนะ มาดูกัน เมื่อน้องหมามีอาการแพ้อาหาร สิ่งที่สังเกตได้ชัดเจนที่สุดคือเกาตัวบ่อยมากโดยเฉพาะที่หู ขาหนีบ และท้อง ผิวหนังแดงมีผื่นหรือตุ่มน้ำ ขนร่วงผิดปกติหรือขนหยาบกร้าน เลียเท้าบ่อยๆจนขนเปียกแฉะ ท้องเสียบ่อยหรืออุจจาระเหลว อาเจียนหรือมีอาการคลื่นไส้ หูอักเสบบ่อยๆ การตรวจสอบว่าน้องหมาแพ้อาหารจริงหรือไม่ จดบันทึกอาหารที่น้องกิน สังเกตอาการหลังกินอาหาร ปรึกษาสัตวแพทย์เพื่อทำ elimination diet เมื่อพบว่าน้องหมาแพ้อาหาร สิ่งแรกที่ต้องปรับคือ เลือกอาหารที่มีโปรตีนทางเลือก เช่น เนื้อแกะ เนื้อกวาง ปลา หาอาหารสูตรที่มีส่วนผสมน้อยชิ้น อาจต้องใช้อาหารสูตร hypoallergenic อย่าให้ขนมหรืออาหารอื่นเด็ดขาด ทำความสะอาดชามอาหารทุกมื้ออาบน้ำด้วยแชมพูอ่อนๆถ้ามีอาการคัน ใช้ยาตามที่สัตวแพทย์สั่ง การแพ้อาหารในสุนัขเป็นเรื่องที่พบได้บ่อย แต่ก็รักษาได้ถ้าเรารู้วิธีสังเกตและจัดการที่ถูกต้อง เมื่อรู้ว่าแพ้อะไร การดูแลก็จะง่ายขึ้น และน้องหมาก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะคะ